วันที่ สอง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักรพันธ์ ผู้สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้นายอำนาจสิทธิรักษ์ รองผู้อำนวยการพร้อมด้วยคณะครู เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะ แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งการช่างไทย ณ ห้องประชุมเอกศักดิ์บุตรลับ อาคารสุเมธตันติเวชกุล มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรี และในวันเดียวกันนายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้นายธนันวัฒน์พิพัฒน์ชุติกุล และนางจันจิราจิระวานิชกุล ให้ความรู้ด้านวิชาชีพระยะสั้น การทำเค้กกล้วยหอม และแนะแนวโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ แก่ผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟู ณ สถานฟื้นฟูสมรรถภาพพลเมือง กองทัพบก มณฑลทหารบกที่ สิบห้า ค่ายเพชรบุรีราชสิรินธร จังหวัดเพชรบุรี และต่อมาในวันที่ สี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี และนางสาวยุพานาหนองตุ่มรองผู้อำนวยการ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าแนะแนวประชาสัมพันธ์วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ในการประชุมของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรี ณ หอประชุมตึกอำนวยการ วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี และมอบหมายให้นายธนงเดชภายงาม หัวหน้างานแนะแนว นายปริญญาพันชัย หัวหน้าแผนกวิชาช่างยนต์ และนายธนันวัฒน์พิพัฒน์ชุติกุล หัวหน้างานโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส เข้าจัดนิทรรศการในงาน เปิดบ้านราชประชาพัฒนาวิชาการ สืบสานวันทำความดี สร้างภาคีเครือข่าย และต่อมาในช่วงบ่าย นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี นายอำนาจสิทธิรักษ์รองผู้อำนวยการ ประชุมหารือร่วมกับคณะศึกษาธิการจังหวัด และโรงเรียนดอนยางพิทยา เรื่องการเรียนหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง ณ ห้องประชุมศรีบุญนาค อาคารศรีพิทยาปัญญา วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี และต่อมาในวันที่ ห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี พร้อมด้วยนางสาวยุพานาหนองตูม รองผู้อำนวยการคณะครู และเจ้าหน้าที่ในโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส เข้าลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทโตโยต้าเมืองเพชรจำกัด สาขาในเมือง และบริษัทสยามนิสสันจำกัดสาขาเพชรบุรี และต่อมาในวันเดียวกันนะครับ มอบหมายให้คณะครูร่วมกันต้อนรับพลตรีเวชยันต์แว่นไทยสงฆ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า ที่เข้ามาติดตามการเรียนการสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นของพลทหารก่อนปลดประจำการ ณ วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ในวันพุธที่ หก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้ นางสาวสรายุศิริสุข หัวหน้างานและนางสาวยาสุมินแย้มกำ เจ้าหน้าที่พัสดุ เข้าร่วมประชุมติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายประจำปีงบประมาณ และการใช้จ่ายภาครัฐประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี และต่อมาในวันเดียวกัน นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้ นายอำนาจสิทธิรักษ์ รองผู้อำนวยการ พร้อมด้วยนางสาวปรัชนีหอมกลิ่น เจ้าหน้าที่งานโครงการพิเศษ เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการดำเนินกิจกรรม การสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น หนึ่งร้อยแปด อาชีพ งานพระนครคีรี เมืองเพชรครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้นสอง ตึกอุรุพงศ์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี วันที่ เจ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้ครูธาริสามิตรกุล ประชุมคณะกรรมการคุมสอบออนไลน์สถาบันทดสอบทางการศึกษา องค์การมหาชน สทศ และในวันเดียวกันนายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี นายอำนาจสิทธิรักษ์รองผู้อำนวยการ คณะครู และบุคลากร ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากวิทยาลัยการอาชีพพระสมุทรเจดีย์ที่เข้าศึกษาดูงานหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง ศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา และเข้าเยี่ยมชมโครงการต่างๆของวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี และต่อมาในวันที่ แปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบวุฒิบัตรแก่ทหารกองประจำการก่อนปลดประจำการในโครงการสารพัดช่างสารพัดอาชีพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมอาคารอำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี